รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมีความสุขค่ะที่ได้เล่นดนตรีค่ะ ก็ยินดีมากที่พี่ๆมาสอนนะคะ
มันประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะ มีความสุขมากค่ะ
ก็ดีครับมีความรู้เรื่องดนตรีไทยครับ
ดีใจครับผม ที่จากที่ผมไม่เคยได้เล่นกลองยาวนะครับ ผมก็ได้เล่นเป็นครับ
พี่เขาก็รู้สึกดีครับ ที่สอนดนตรีไทยแล้วก็ ให้ความรู้แก่น้องๆครับ
ผู้พี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ
ไป
ในรูปแบบของแบบเนาะเมื่อกี้พี่เขาจะอยู่นะฮะเดี๋ยวเราคงได้ ครับ นั่นก็คือเหตุที่ว่าทำไมในสมัยอยุธยาเนี่ยเรียกว่ามีการพัฒนามีพัฒนาการทางเครื่องดนตรีการผสมวงเกิดขึ้น
เออนั่นแหละมีคนรู้อ่ะขอความดังๆสักให้ชื่นใจสักท่อนหนึ่งได้ไหมเนี่ยพี่อุตส่าห์เดินทางมาไกลไกลกันเนี่ย ขออีกคำหนึ่งค่ายนี้มีชื่อค่ายว่า เดี๋ยวรู้แล้วไอ้พวกแกมึงสองคนพวกมึงเงียบกันได้สัก เฮ้ยแกเอาวิญญาณกันมาไหมเนี่ย โอ้เอาอีกรู้เลยเดี๋ยวเจ้าที่จะเล่นแหละเออนั่นแหละให้มันเว้นช่องว่างแหมจะรักกันเกินไปแล้วขาดความอบอุ่นกันหรือเปล่าเนี่ยนั่งชิดเบียดเสียดกันมากเลยนะฮะ เออน้องน้องคะ วันนี้ไม่มีเรียนนะคะชุดนักเรียนมา เออ จะคลันแล้วเราก็หัน มา แล้วเราก็หันกันมาสนุกกันนะ ตบมือ10 ทีอ่ะ Okay, you allow coffee? What does mean coffee? โอเคไปตรงจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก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  เอาเถอะอย่าเล่นกับชีมากเลยปล่อยให้เขาอยู่โลกส่วนตัวไปก่อนนะ เอางี้เดี๋ยวเหลืออะไรอีกคะเนี่ยเดี๋ยวต้องทำอะไรมั่ง ขยะ โอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำพี่ๆในค่ายเราก่อนแล้วกันนะเอาเริ่มจากใครก่อน คนที่ดูดีที่สุดนะคะ หยุดหยุดหยุดแหมรู้สึกว่าข้างหน้านี่ เธอมองฉันฉันก็มอง เธอมอง อ้าวหยุดหยุดหยุดแหมแซวเรือจะไปซื้อปูแซวเรือจะไปซื้อปูขอสีชมพูลุกขึ้นช่วยแซวแซวว่าจะต้องไปน้องไม่ไปนึกก่อนจะแซวว่าจะต้องไปน้องไม่ นึกก่อนจะน้องไม่ไหว แซวเรือจะไปซื้อสีแซวเรือจะไปซื้อสีขอเชิญ ขอเชิญทุกสีลุกขึ้นช่วยแซว ลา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 มันเกาะอยู่บนหลังคามันเกาะอยู่บนหลังคาเราชวนกันมาชี้ชมเอาปืนอัดลมยิงมันให้ตายยิงมันให้ใส่ทะลัก ลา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  เลือดสาดมันน่ารักดีเลือดสาดมันน่ารักดียิงมันอีกทียิงมันให้ตายสมองกระจายพวกเราเลยกล้าสมองกระจายพวกเราเลยกล้า ยิงมันให้ใส่ทะลักเอาใหม่รอบนะยิงมันให้ใส่ทะลัก ลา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  อ่ะเดี๋ยวย้อนไปใหม่ย้อนไปใหม่นะ3 4ยิงมันให้ใส่ทะลัก ลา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  เดี๋ยว นักโอ้โห ขอให้ทุกท่านผู้โดยสารทุกท่านกรุณาจับที่นั่งไว้ให้ดีเพราะว่าเครื่องกำลังตกหลุมอากาศแล้วก็เอ๊ะตกหลุมอากาศอะไรสักพักหนึ่งรถมีแบบ คือ โอ้ยพี่คะให้หนูลงก่อนไหม น้ำหนักก็ไม่ใช่จะน้อยๆรถอาจจะยุบได้ ก็ว่าอยู่นะแต่ที่จริงแล้วอ่ะพี่ในค่ายทุกค่ายอ่ะมีแต่เด็กให้ความร่วมมือ พี่ก็ไม่ได้อยากจะว่าแต่ตินิดนึงถ้าจะช่วยพี่ร้องนิดนึงพี่ก็เหนื่อยพี่แก่แล้วสงสารพี่เลย พี่ก็อายุไม่ใช่น้อยเพิ่งจะ17 18เพิ่งจะวัยแรกแย้ม เอ๊ะ ห้องน้ำมี
ดาวด้วงแล้วก็คุย มารวมกัน กองยาว
เลโอ ทีที ลาทีมีสองลา
โอ้ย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  เอาอะไรโห โอ้ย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 
เพื่อน้องนะครับสำหรับโครงการนี้ได้จัดเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 20 นะครับ ถึงวันที่ 22 ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ กิจกรรมผ่านไปด้วยดีนะครับ โอกาสนี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ได้ มอบเกียรติบัตรนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ รุ่นพี่นะครับนิสิตที่มาอบรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ มอบเกียรติบัตรสำหรับนักเรียนทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ คุณณัฐพลเย็นเจริญครับ พี่อึ่งของเราเองนะครับ ท่านที่สอง คุณธิดารัตน์พลอยเลี้ยงครับ ธิดาของเรานะครับ ท่านที่สามนะครับ คุณณัฐวดีพึ่งบุญยะครับ พี่ข้าวตูครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณวิสิตวงศ์สะอาดนะครับพี่ดุ๊กของเรานะครับ ท่านต่อไปคือคุณ นิชนันนะครับคำตานะครับ น้องนีน่านะครับ ต่อไปนะครับ คุณสุภัสรินพิระบันนะครับ
ถ่ายพี่มึงดิถ่ายพี่มึงดิ
พี่นัทนะครับ
ถ่ายพี่มึงดิ
คุณอัครินทร์ทองคำแท้ครับพี่อาร์ตครับ คุณพงศกรพรหมศิลป์ครับพี่ต้อมนะครับ คุณนิราชบัวรอดนะครับพี่เบิร์นครับ
เหมาะมาก
คุณถาปกรณ์ว่องสวัสดิ์นะครับ พี่บอลครับ คุณกาญจนาเพียบพร้อมครับ
ถ่ายเหรอ
คุณเองสวัสดีครับ
มือสั่น
ท่านต่อไปครับคุณอาภาวรรณครับชาติประสบครับ ท่านต่อไปคุณกมลธิดาปาด้วงครับ ท่านต่อไปคุณ วชิราพรอาวรนะครับ ท่านต่อไปคุณ สุบรรณพุทธ สุพรรณพุทธนะครับ บุษดีนะครับ ท่านต่อไปคุณทิพวรรณ สวงจันทาพรครับ ท่านต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณอนุรักษ์สมัยกุลครับ คุณปาริสา คอมเหลาครับ คุณเฉลิมฤทธิ์ธนาคารครับ คุณนุสราโพพิทักษ์ครับ คุณวุฒิมาศสุริยพันธ์ครับ แฟนคลับนะครับแฟนคลับ คุณต่อไปนะครับคุณนุชาจันเจริญครับ คุณนุชาจันเจริญนะครับ และ คุณต่อไปนะครับคุณนิพนธ์กำกำจิตนะครับ ต่อไปท้องวงใหญ่7คนนะ30คะแนนนะครับ ประเภทซออู้นะครับขอเสียงตบมือให้พี่ผู้สอนด้วยนะครับ ครับ คนซออู้ได้กุยไปดูดแล้วนะครับหนึ่ง ต่อไปลำดับที่2นะครับได้คะแนน29ครึ่งนะครับประเภทซออู้อีกเหมือนกันครับ เครื่องดนตรีประเภทตะเข้นะครับตะเข้โอ้ใครสอนตะเข้เอ่ยพี่น้ำสอนตะเข้นะครับอ๋อ พี่น้ำกับพี่นุ้ยนะครับ มือสั่นครับมือสั่น จะได้ขุยไปดู คุณปัทมาเลิศสูงเนินนะครับ29คะแนนนะครับ ประเภทระนาดเอกนะครับผมใครสอนอ๋อพี่ตาลเองสอนนะครับ ท่านต่อไปนะครับผม29คะแนนนะครับซอโฮ ไม่น่าเชื่อครับว่าจะเป็นท่านนะครับ ยินดีด้วยครับได้ผุยไปดูดเหมือนกันครับ ต่อไปคุณคณิษฐาถูกนะครับ ต่อไปคุณระนาดเอกเหมือนกันครับ28คะแนน คนต่อไป คุณ สุ
น้องนิสิตนักศึกษาได้เดินทางกลับบ้านในสวัสดิภาพ และก็ให้มีความสุขในชีวิต ตลอดไปครับขอบคุณครับ
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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  ใครมีพ่อตูใครมีลูกสาว เอาไว้ลูกเขยกองยาวตะละลา โอ้ย โอ้ ดังปิ๊งปิ๊งดังปิ๊งดังเป๋ ดังปิ๊งเป๋ดังเป๋ดังปิ๊ง แดงแจ๊ดแจ๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋ แดงแจ๊ดแจ๋แดงแจ๋แดงแจ๊ด เด็กชายลอยน้ำมา ไม่ได้ลูกผ้าตาแหลมเปียบ แหลมเปียบแหลมเปียบแหลมเปียบ เราต่างอายุควายตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งน้ำตา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย แต่งยังตึงเป็นตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวจังอามวย ยิ้มก็หวาน
คือปีเจ้าดอยมันน้อยใจแต่นาก็จะเปปีบ้าก็เพราะว่าโอฮะพ่อโดสาน้อยมาหลอกพระเจ้าคือเฮาหลงเฮาละหัวปะหัวปะเป็นมาโงกมางะโกโงว่าอาโอโอโจกาหนูดอยงอยงา ไปโลสาวน้อยและที่นายเมื่อใหญ่นะบาเจียหัวใจเลวพอตัวเก่าก็เลยโดยจุก็เลยต่อสาวหน้าแปะหน้าเงาเฝ้าดอยเดียวได้ยะยาก็บรรลุยะการก็บ่ได้เป็นดีใครตายแต่นา เมื่อพี่บ้า บ้าวอ สวยสวยสวยทุละถวยละโถลือทายบาได้ต่อมาหน้าให้บาได้ต่อมาหน้าให้หน้าตาลายย้อยย้อยหน้าตาลายย้อยย้อย ละไปละสาแอบแบะ คือปีเจ้าดอยมันน้อยใจแต่นาก็จะเปปีบ้าก็เพราะว่าโอฮะพ่อโดสาน้อยมาหลอกพระเจ้าคือเฮาหลงเฮาละหัวปะหัวปะเป็นมาโงกมางะโกโงว่าอาโอโอโจกาเพิ่มมาหายดี
อาหารง่ายๆคือไก่ทอดค่ะสำหรับพวกเราเองนะคะ
เป็นไข่ทอดนะคะ
ดูไหมคะน่ากินมากนะคะน่ากินนะคะ
ไม่ค่อยได้ตั้งใจทำเท่าไหร่นะคะแต่ว่าออก สวยมากเลยค่ะขอจานด้วยค่ะขอจานด้วยค่ะเดี๋ยวคนหน้าแป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เร็วค่ะด่วนค่ะ อ๋อ ร้อนนะคะอันนี้ เพิ่งทำได้แค่10 จานเองนะคะวันนี้ วิธีการทำนะคะวิธีการทำนะคะเราใส่น้ำมันนะคะบนเตาร้อนๆนะคะ รอสักพักนะคะทิ้งไว้น้ำมันสักพักนึงค่ะให้น้ำมันเดือดนะคะเดี๋ยวพอน้ำมันเดือดปุ๊บเราจะเทไข่ใส่ไปแล้วไข่มันจะฟูไข่จะฟูฟูน่ากินมากเลยค่ะแบบ น้องแจ๊คคะอธิบายส่วนผสมในไข่หน่อยค่ะ
นี่ค่ะไข่ก็ไม่ใส่อะไรมากมายแค่ไข่ไม่กี่ใบนะคะแล้วก็อะไรเนี่ยเจ๊
ใส่ความรักลงไปอะค่ะใส่ความรักความตั้งใจแล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อร่อยกับไข่จานนี้ค่ะ น้องแจ๊คใส่ได้เลยค่ะ1 2นะไกลๆค่ะไกลๆค่ะสองคนค่ะ1 2 3ฟูค่ะฟูฟูไทยไทยนี่ค่ะ ฟูค่ะว้าว wonderful นะคะ ปกตินะ หลายอย่างค่ะต้องฝึกเรื่อง สมาธิเรื่องความจำแล้วก็ อะไรส่วนผสมที่จะใส่ลงไปนะคะมีความรักความอบอุ่นนะคะที่ก็มีให้กับทุกคนในชมรมนะคะแล้วก็ อยากจะให้มีอาหารจานนี้ทำยากที่สุดนะคะพวกผัดกะเพราแกงป่าก็ทำง่ายอันนี้ทำยากที่สุดแล้วค่ะหัดหลายอย่างถ้าเกิดอยากหัดตัวกับพี่ได้ <laughs> น้องผู้ชายไม่ว่ากันน้องผู้หญิงหัดเอาเอง
ข้าใจ โวยโวยโวยข้าใจโวยโวยฮามาฮากามาสาวิมาสาวามาสาวิมาสาวาอยู่ตัวกาโบดอยอยู่ตัวกาโบ